สวัสดีตอนเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนปิ่นโทรมาว่าอยู่ที่ทำงานไหม จะแวะรับ จะชวนมาที่หาดกะรนกัน ปิ่นก็กระโดดขึ้นรถเพื่อนเลย อ้าว มาถึงหาดกะรนปุ๊บ จอดรถปั๊บ ปิ่นเดินข้ามถนนปุ๊บ อ้าว แล้วเพื่อนปิ่นไปไหนอะหันไปมอง อ้าว ทำอะไรอะทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ เดี๋ยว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 เขาทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ข้ามถนนมาพร้อมกัน เดี๋ยวปิ่นต้องเดินข้ามไปหาเพื่อนแล้วแหละ <laughs> ปิ่นข้ามถนนมาคนเดียว ปิ่นต้องข้ามกลับ ปิ่นเห็นทะเลแล้วปิ่นก็ตื่นเต้นอ่ะ ข้ามถนนมาไม่มองเลยว่าเพื่อนมาด้วยหรือเปล่าปะ ไปดูเพื่อนปิ่นกัน เขาเตรียมของมาทำอะไร เตรียมของมาทำอะไรเอ่ย อ๋อ เพื่อนปิ่นจะมาไหว้สักการะบูชาท้าววิรูปักโขนาคราชกับเจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุนโธ อยู่ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวปิ่นจะพาไปดู เดี๋ยวปิ่นจะพาไปดู แต่ปิ่นก็บอกเพื่อนว่าเพื่อนเดินย้อนไปทางฟุตบาทนะ เดี๋ยวปิ่นขออ้อมไปทางหาดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานเจ้าปู่ นี่ค่ะ ปิ่นจะพาทุกคนมาดูหาดกะรนนะวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 นักท่องเที่ยวหนาตามากๆทุกคน ดูสิแล้วก็แดดมันร้อนมากๆเลยดูดิปิ่นแบบ สุดยอด เขาอยู่กันได้ยังไงแดดร้อนๆแบบนี้ ปิ่นอยู่ได้ไม่ถึง2นาที ปิ่นก็ขอบายแล้วว่ะทุกคนแต่ว่าหาดกะรนวันนี้สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดูดิ หาดกะรนมันเป็นหาดที่แบบปิ่นว่าน่าจะยาวที่สุดในเกาะภูเก็ตหรือเปล่า นี่ราคาเจ็ตสกีค่ะ 30 นาที 1,000 บาท โอ้โหทุกคนดูดิ เขาอยู่กันได้ยังไง อุ้ยตายแล้วเขาแช่น้ำกันสนุกสนาน ปิ่นอยู่ไม่ได้ ปิ่นอยู่ไม่ได้ มันร้อนมากทุกคน ปิ่นไม่รู้จะบรรยายยังไงว่ามันร้อน ร้อนสุดๆอ่ะ ผิวไหม้ได้เลยอ่ะทุกคน โอ้โห แต่ว่าหาดกะรนคึกคักที่สุดในโลกเลยค่ะ ตอนนี้ตั้งแต่ปิ่นมานะ 2 ปีติดมาเนี่ย 2-3 ปีติดมาเนี่ย ปิ่นมาบ่อยมากเลยหาดกะรนอ่ะ เพื่อนๆลองย้อนลงไปดูคลิปเก่าๆปิ่นนะ มีแต่ปิ่นมานั่งหน้าหาดกะรนอ่ะ แต่ไม่ค่อยมีคน วันนี้นี่สุดยอดดูดิ ทุกคนดูดิ ดูในทะเลดิที่เป็นจุดดำๆๆๆๆนั่นน่ะ คือคนทั้งนั้นเลยนะ คือนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะ เขาแช่น้ำกันน่ะเพื่อนๆ โอ้ยตายแล้วมันร้อน ร้อนแขนปิ่นแดงไปหมดแล้วตอนเนี้ย สุดยอดนับถือจริงๆอ่ะ ต่างชาติเขาสู้แดดกันมากๆอ่ะ โอ้ยตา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 ย นี่ค่ะความสวยงามของหาดกะรน เดือนกุมภาพันธ์ 2566 สวยงามจริงๆ ปิ่นไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ของภูเก็ตเป็นแรมปีแล้วนะ เพราะปีที่แล้วอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ ที่ปิ่นพูดหลายๆคลิปอ่ะ ฝนมันตก แล้วก็อากาศขมุกขมัว ขมุกขมัวทุกคน แต่วันนี้แดดงามมาก แล้วมันก็ร้อนมาก ไปเหอะ ไปเหอะ ไป เพื่อนปิ่นถึงแล้วไหมอ่ะ ที่ร้านเจ้าปู่อ่ะ มาค่ะ มา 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 เย็นสบายเลย เรามาถึงแล้ว นี่ค่ะหลานเจ้าปู่ เพื่อนปิ่นยังมาไม่ถึง เดี๋ยวปิ่นจะขึ้นสะพานนี้นะ สะพานสีขาวๆไปรอเพื่อนอยู่ข้างบนนะคะ นี่วันนี้เพื่อนปิ่นชวนมาไหว้ สักการะขอพร กับเจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุนโธกับท้าววิรูปักโขนาคราช เพราะที่หาดกะรนแห่งนี้ค่ะ เป็นที่ตั้งของรูปปั้นปู่พญานาคราชศรีสุทโธ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับรอยพระพุทธบาทที่ 5 บนเกาะแก้วพิสดารในจังหวัดภูเก็ตนี้อีกด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะมีคลองน้ำกร่อยค่ะ ไหลผ่านออกสู่ทะเลหน้าหาดด้วยนะทุกคน ตรงนี้อะค่ะ ซึ่งเมื่อเอ่ยชื่อพ่อปู่พญานาคราชศรีสุทโธเนี่ยค่ะ หลายๆคนน่าจะคุ้นหูอยู่บ้างเนาะ นั่นก็คือพญานาคองค์เดียวกับที่คำชะโนดนั่นเองค่ะ ประวัติคร่าวๆของสถานที่แห่งนี้ สืบเนื่องมาจากพุทธประวัติเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทที่ 5 ค่ะ เชื่อกันว่าหลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จมาเพื่อโปรดชาวภูเก็ต พร้อมพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ที่แรกที่เสด็จก็คือบริเวณเกาะแก้วพิสดารค่ะ อยู่บริเวณแหลมพรหมเทพค่ะ ได้ทรงแนะนำข้อธรรมแก่ชาวบ้าน ชาวบ้านจึงขอให้พระองค์ประทับรอยพุทธบาทไว้ เป็นเครื่องสักการะบูชาที่ริมน้ำ และที่สันเกาะบนก้อนหินใหญ่อีกหนึ่งคู่ ขนาดเท่าครึ่งของคนปกติค่ะ แล้วเรียกขานต่อมาว่ารอยพระพุทธบาทเกาะแก้วพิสดาร และจุดที่สามารถเห็นรอยพระพุทธบาทนั้นได้อย่างชัดเจนก็คือบริเวณเขา ซึ่งอยู่ใกล้ๆหาดกะรนแห่งนี้ค่ะ และในการนั้นมีนาคผัวเมียคู่หนึ่งค่ะ เฝ้าคอยรับเสด็จศึกษาธรรมะ และมองรอยพระพุทธบาทนี้จากยอดภูเขาลูกนี้ จึงเป็นที่มาของชื่อเขานาคเกิด รูปปั้นพญานาคองค์นี้จึงเปรียบเสมือนตัวแทนของพ่อปู่ศรีสุโธเพื่อปกปักรักษาชาวบ้านแถวนี้ตลอดไป ส่วนเขานาคเกิดก็เป็นทั้งที่ตั้งของพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรีหรือพระใหญ่นั่นเองค่ะ พระพุทธรูปหินอ่อนปางมารวิชัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ตำนานของพญานาคราชองค์นี้นะคะ ยังมีแตกแขนงออกไปอีกหลายตำนานมากเลยค่ะ ส่วนที่ปิ่นยกมาเนี่ยเป็นประวัติที่เข้าใจง่ายไม่ได้หวือหวาที่สุดนะ เพราะบางตำนานมีความไซไฟมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวพุทธอย่างเราๆอ่ะเนาะ ส่วนปิ่นกับเพื่อนๆอะค่ะ ก็อยากจะมากราบไหว้สักการะขอพรจากพ่อปู่ศรีสุทโธฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลาน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนเพื่อนปิ่นมาถึงหรือยัง เพื่อนปิ่นมาถึงหรือยัง ตรงนี้จะเป็น พานค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเตรียมของมากราบไหว้สักการะเราก็มาเอาตรงนี้ได้นี่ เพื่อนปิ่นมาถึงแล้ว เพื่อนปิ่นมาถึงแล้ว จัดเตรียมกันนี่ค่ะ จะเป็นคาถาบูชาท้าววิรูปักโข นาคราช ตรงนี้แต่ปิ่นก็ไม่รู้ว่า องค์ไหนเนาะเป็นท้าววิรูปักโขนาคราชอะค่ะ ดูค่ะ ทุกคนดูตะวัน 11 โมงกว่าๆจะเที่ยงวันแล้วค่ะ อันนี้เรื่องจริงเลย ปิ่นกับเพื่อนมากัน ทุกคนดูค่ะ ตรงนี้คือด้านหน้านะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวไปดูรอบๆกัน เพื่อนปิ่นยังจัดของไม่เสร็จ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเพื่อนปิ่นเตรียมตัวมาดีมากเลย โอ้สุดยอดปิ่นที่กระโดดขึ้นรถเพื่อนอย่างเดียวเลยค่ะ ไหนๆปิ่นก็เห็นป้ายคาถาคำบูชาท้าววิรูปักโขนาคราชแล้วเนี่ย ระหว่างที่เพื่อนปิ่นนะคะ มากราบไหว้สักการะขอพรเนี่ย ปิ่นก็จะขอแชร์เรื่อง พญานาคกันนิดนึงนะคะ ทุกคน พญานาคนั้นเท่าที่ปิ่นทราบมาเนี่ยมีอยู่4ตระกูลด้วยกันค่ะ นั่นคือตระกูลวิรูปักษ์คือพญานาคตระกูลสีทองค่ะ แล้วก็พญานาคตระกูลสีดำ พญานาคตระกูลสีรุ้ง และพญานาคตระกูลสีเขียวค่ะ ตระกูลวิรูปักษ์เป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุด ท่านวิรูปักโขนาคราช เทพนาคราชคู่พระไทยของท้าวสักกะเทวราชในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ และได้ทรงเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันค่ะ เนื่องจากได้ฟังธรรมจากพระโคดมและทรงบำเพ็ญเพียร เมื่อท้าววิรูปักษ์องค์เดิมสิ้นอายุขัยแล้วนั้นเนี่ย ท่านจึงได้รับองค์การจากท้าวสักกะเทวราช ให้มาเป็นเจ้าแห่งโลกบาลทั้ง4ค่ะ และถือเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ในบาดาลพิภพด้วย ท่านปกครองในทิศปัจฉิมทิศตะวันตกอะค่ะ ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ท่านวิรูปักโขนาคราชมีพระชายาชื่อพระนางนพเกศนาขินีมหาเทวีค่ะ ซึ่งเป็นคู่บุญของท่านมาทุกชาติ ท่านวิรูปักโขนาคราชทรงมีฤทธิ์และมีบุญญานุภาพมากนะคะ บุตรที่เกิดจากท่านแต่ละพระองค์เนี่ยจะมีฤทธิ์มียศและอานุภาพมาก โดยพระราชโอรสและพระราชธิดาในพระองค์นั้นมีอยู่ถึง 19 พระองค์ด้วยกันค่ะ และเป็นจตุเทพทั้งหมด พระองค์ทรงปกครองเทพนครด้วยความเป็นธรรม ยังความผาสุกแก่บรรดาเทพผู้เป็นบริวารตลอดมาค่ะ นอกจากนี้พระองค์ท่านวิรูปักโขนาคราชยังดำรงตำแหน่งอธิบดีปกครองหมู่นาคด้วยนะคะ ซึ่งพญานาคนั้นมีฤทธิ์มาก จะแปลงกายเป็นเทวดาเป็นมนุษย์หรือสิ่งอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่หากมีการสมสู่กันระหว่างนาคกับนาคนอนหลับไร้สติ และตายก็จะกลายเป็นร่างพญานาคดังเดิมค่ะ และหากใครบูชาท่านด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะ จะเกิดความเป็นสิริมงคล พบแต่โชคลาภเงินทอง เพราะตามประวัติของท่านเนี่ยค่ะ เป็นพญานาคที่เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ในบาดาลพิภพนั่นเอง เอาละค่ะทุกคน ปิ่นกลับออกมาแล้ว แล้วก็กลับมาทางหาดกะตะค่ะ เพื่อนปิ่นขับรถวนมาให้มาดูหาดกะตะกัน ไปค่ะ เราชมความงามของหาดกะตะกัน แล้วปิ่นก็จะต้องรีบกลับไปทำงานด้วยค่ะทุกคน <laughs> เกเรงานมาพอสมควรแล้วนี่ค่ะ จริงๆเราไม่ต้องผ่านทางนี้ก็ได้นะขากลับอ่ะ แต่มันก็จะทำให้มันเป็นทางผ่านก็ได้ เพราะเราก็อยากจะเห็นบรรยากาศของหาดกะตะเนี่ยค่ะ บรรยากาศมันเป็นยังไง นักท่องเที่ยวเยอะไหม ประมาณ 3 นาทีได้นะทุกคน แต่ว่าเพื่อนปิ่นขับรถไม่ไหวไง เราก็ดูด้วยเนี่ย โอ้โห สวยงามวันนี้ทะเลทุกที่ของภูเก็ตสวยงามจริงๆค่ะ เห็นไหมทุกคน ทุกคนดูความงามของหาดกะตะกัน คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ นี่เพื่อนปิ่นขับรถช้าๆ นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก เรียกว่าหนาตาเลยทีเดียวค่ะเนี่ยค่ะทุกคน ปิ่นอยากแวะลงไปเล่นมากเลยนะ อยากไปเดินหน้าหาดมากเลย แต่มันคือเวลาทำงานของปิ่นไง ปิ่นก็ห่วงที่ทำงานเนี่ย ออกมาสักพักใหญ่ๆได้แล้วเนี่ย ต้องรีบกลับแล้วแหละ มา แต่ก่อนกลับก็สักหน่อยสักหน่อย ไม่ได้ลงไปหน้าหาดก็ขอนี่ค่ะ อยู่บนหาดนี่แหละ เพื่อนปิ่นก็เป็นใจนะ ขับรถช้าๆ ให้ชม อุ้ยทุกคนดูดิ ทะเลมันสวยงามเสียนี่กระไร สวยงามจนปิ่นอยากจะลงไปเล่นหน้าหาดเลยอะทุกคน แต่ไม่ได้ไม่ได้ใจแข็งไว้ เราต้องกลับไปทำงาน เราต้องกลับไปทำงาน ใจเย็นๆ ใจเย็น เดี๋ยววันไหนค่อยมาใหม่ อุ้ยดูดิ นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายเลย เนี่ยค่ะ ขวามือเป็นหาดใช่ไหม ซ้ายมือก็จะมีของขายค่ะทุกคน มีเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่เป็นเครื่องใช้ที่ว่ามาหน้าหาดอะค่ะ กางเกงขาสั้นบิกินี่อะไรเยอะแยะมากมาย ของกินก็มีนะคะทุกคน น้ำปั่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยซ้ายมือทั้งเส้นเลยตลอดทางที่ว่าเราขับรถมาเนี่ย แล้วก็เดินรถทางเดียวนะ ทางนี้ทางเดียว เขาไม่ให้สวนกันนะ ทุกคนดูดิ โอ้โห ใครเห็นแล้วอยากมาภูเก็ตบ้างไหม ดูดิ อุ้ย สวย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  ดูดิ ปิ่นก็ไม่ละสายตาเลยนะ ต้องขอเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆสักหน่อยนึง ไปแล้ว จะสุดหาดหรือยัง สุดหาดหรือยัง คลิปเก่าๆปิ่นก็มีเยอะมากเลยนะ ที่ปิ่นมาหาดกะตะเนี่ยทุกคน ดูดิ แต่มันไม่สวยแบบนี้ไง เพิ่งเห็นความสวยงามก็วันนี้แหละ โอเคทุกคน ปิ่นต้องไปทำงานแล้วนะ แล้วเดี๋ยวปิ่นจะหาเวลาว่างๆ มาเก็บความสวยงามของหาดกะตะให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่มีโอกาสมาภูเก็ตตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวปิ่น จะทำคลิปให้ดูนะ ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงละ สถานที่ท่องเที่ยวมันเป็นยังไงละ อะไรอย่างเงี้ย ดูดิทุกคน ผู้คนเยอะแยะมากมาย โอ้ยเด็กเล็กเด็กน้อยดูดิ เรายังไม่เห็นคนไทยเลยเนาะ เห็นแต่ต่างชาติค่ะทุกคน เยอะแยะมากดูดิ ต่างชาติทั้งนั้นเลยนักท่องเที่ยวทะลักเข้าเกาะภูเก็ตเยอะมากทุกคน ทะเลก็สวยงาม สวยงามวันนี้นะ สวยงามสุดๆไปเลยดูดิ อันนี้คือกล้องที่ปิ่นถ่ายโดยที่ปิ่นไม่ได้มาปรับแสงสีอะไรสักอย่างนึงนะ คือกล้องที่ปิ่น ใช้ถ่ายเนี่ย ถ่ายปุ๊บก็เอามาตัดปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ไปเพิ่มสีแต่ตกแต่งใดๆทั้งสิ้น ทุกคนนี่คือภาพจริงที่ว่าปิ่นเห็นกับตาเลยนะ โอเค ปิ่นกลับไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย